สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชลธีมโนราชค่ะ นักวิชาการสาธารณสุของค์การบริหารส่วนตำบลแคนค่ะ ตำแหน่งเลขานุการนะคะ กองทุนหลักประกันสุขภาพตำบลแคนค่ะ วันนี้นะคะเรานะคะได้ทำโครงการนะคะ ภาคีรวมใจนะคะ คนตำบลแคนใส่ใจสุขภาพ ซึ่งวันนี้เราก็ได้ทำงานนะคะแข่งส้มตำแล้วก็ เนื้อความใจความสำคัญของงานนี้ค่ะ เพื่อการถ่ายทอดนะคะ แล้วก็เผยแพร่ความรู้นะคะ เกี่ยวกับสุขภาพอาหารที่เหมาะกับคนในพื้นที่นะคะ กินยังไงให้ปลอดภัยจากโรคนะคะ ก็เลยจัดเป็นงานนี้ขึ้นมาค่ะ
สำคัญที่สุดพี่น้องนะครับประธานอสมนะครับและพี่น้องอสมผู้นำท้องที่ท้องถิ่นทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมวันนี้นะครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ทางตำบลแคนนะครับได้ร่วมจัดทำกิจกรรม เพื่อส่งเสริมสุขภาพของพวกเรานะครับ ทางคณะบริหารร่วมกับกองทุนหลักประกันสุขภาพเล็งเห็นความสำคัญนะครับในเรื่องของการ อาหารปลอดภัยนะครับขอบคุณ คณะเจ้าหน้าที่ขอบคุณผู้นำท้องที่ท้องถิ่นขอบคุณ ท่านประธานอสมแต่ละหมู่บ้าน ขอบคุณพี่น้องอสมทุกหมู่บ้านขอบคุณ กลุ่มสตรีต่างๆที่มาร่วมในวันนี้ก็ขออำนวยอวยพรให้โครงการนี้สำเร็จ บรรลุ ตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ บัดนี้ได้เวลาอันเหมาะสมแล้วผมขอเปิดโครงการสร้างภาคีร่วมใจนะครับ ใส่ใจสุขภาพตำบลแคนณบัดนี้ครับ
ให้จ่ายนะคะเพิ่นสิให้คะแนนนำนะคะ การให้คะแนนของเพิ่นนะคะกรรมการเขาจะดูที่ผ้าเขาค่ะพี่น้องโครงการของเราคือภาคีเครือข่ายใส่ใจสุขภาพตำบลแคนนะคะคนตำบลแคน
อำเภอคำชะอีนะครับ แล้วก็ ท่านผู้อำนวยการจันยาชาดอนไปทางโน้นแล้วนะครับท่านผู้อำนวยการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านแคนนะครับท่านอยู่ทางโน้นนะครับวันนี้นะครับ ก็ ในส่วนตรงนี้ก็ขออนุญาตแนะนำเพื่อกระชับเวลานะครับ ในช่วงนี้ก็จะเป็นการจัดสถานที่
ตอนนี้กำลังแต่งตัวอยู่นะคะคณะกรรมการแต่งตัวแล้ว คณะกรรมการสิมาชี้แจงเฮานะคะว่าเกณฑ์ในการแข่งขันมีอย่างแน่แล้วก็ปฏิตรวจมีอย่างแน่ให้คะแนนอย่างแน่เนาะที่แน่ๆคือกองเชียร์
ในวันนี้นะคะได้รับการเลือกให้มาเป็นคณะกรรมการตัดสิน การแข่งขันส้มตำลีลา นะคะจำนวน3ท่าน ซึ่งมีดิฉันนางชยาภาคำสิงห์เป็นประธานกรรมการ แล้วก็ มีคุณอุไรวรรณคำจันดีพัฒนากรเป็นกรรมการร่วม แล้วก็มีคุณวิชิตปการสันเป็นกรรมการร่วม
ขณะนี้นะคะเราก็อยู่กับท่านประธานกองทุนหลักประกันสุขภาพตำบลแคนนะคะ ท่านนายกประเพียรลังวิเศษค่ะ อยากให้ท่านนายกกล่าวสักเล็กน้อยนะคะสำหรับการจัดงานในวันนี้ค่ะ
ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีทุกท่านก่อนนะครับ การจัดงานวันนี้ก็ เป็นมีวัตถุประสงค์ในเรื่องของ อาหารปลอดภัยนะครับ ซึ่งได้รับความร่วมมือจากผู้นำท้องที่ท้องถิ่น และก็ พี่น้องประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างดี วันนี้จะหลากหลายนะครับ สำหรับตำบลแคนนั้นเนี่ย ถ้า ใครที่มาเที่ยวงานวันนี้เนี่ย จะรู้ทันทีว่าตำบลแคนนั้นอุดมสมบูรณ์มากนะครับเต็มไปด้วยพืชผักธัญญาหาร ทุกอย่างในน้ำมีปลาในนามีข้าว มีผัก ที่ปลอดสารพิษนะครับพี่น้องประชาชนสุขภาพแข็งแรงทุกท่วนหน้าครับ
ค่ะขอบคุณท่านนายกมากเลยนะคะ ท่านมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลนะคะ ก็เลยทำให้งานวันนี้นะคะ ยิ่งใหญ่อลังการค่ะ บรรลุวัตถุประสงค์ของกองทุนหลักประกันสุขภาพนะคะ ที่ให้มาในปีนี้นะคะ